ขออนุญาตแนะนำท่านนายแพทย์พิยวัฒน์ รัตนศรีค่ะ
พวกอาหารญี่ปุ่น หลังจากที่เกิดเหตุการณ์สึนามิเนี่ยเรารู้วิธีแก้ไขแล้ว เราได้
ดังนั้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดภายในประเทศ และเตรียมความพร้อมในการระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ ในการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุข ด้านการเฝ้าระวัง ป้องกันควบคุมโรค ด้านการดูแลรักษา ด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ จึงมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการพัฒนาระบบดังกล่าว ให้สามารถดำเนินการเพื่อรองรับการระบาดของโรคที่อาจเกิดขึ้น ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
เข้าใจผิดนิดนึงผมนึกว่าซ้อมแผนอันนี้เป็นการประชุมจัดทำแผนใช่ไหม ก็ เลยใส่เสื้อตัวนี้มา ครับ ผมก็ดีใจนะฮะที่ วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดี ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่เราจะได้